สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ 25 มีนาคม 2564 ครับ มาดูครับพรุ่งนี้ กลุ่มนี้จะได้รับเงิน อีกครั้งนะครับและได้แล้วในวันพรุ่งนี้ ก็จะทำให้รวมรับเงินทุกครั้งครบ 7,000 พอดี นะ แต่โครงการเราชนะยังไม่จบนะครับแม้ว่ากลุ่มนี้จะได้รับเงินครบ 7,000 แล้วก็ยังไม่จบ เพราะ ยังมีคิวจ่ายให้กับคนที่ยังไม่ได้รับเงินอยู่นะครับพรุ่งนี้ 26 มีนาคม 2564 ครับกลุ่มที่จะได้รับเงินอีกครั้งและเมื่อรวมกับทุกครั้งได้ครบ 7,000 ก็คือกลุ่มผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เราชนะเอาไว้แล้วและได้รับสิทธิ์แล้วและได้เงินไปแล้ว นะ ก็คือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ กลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนี้จะได้เงินทางบัตรประชาชนนะครับก็ได้เงินมาแล้วหลายครั้งนะครับได้เงินมาแล้วหลายครั้ง ก็เอาบัตรประชาชนไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ วันพรุ่งนี้ 26 มีนาคม 2564 รัฐบาลจะเติมเงินเข้าบัตรประชาชนให้อีก 1,000 บาท นะครับเมื่อได้ 1,000 บาทในวันพรุ่งนี้แล้วเมื่อรวมกับครั้งที่เคยได้มาแล้วทุกครั้งก็จะกลายเป็นครบ 7,000 บาทในวันพรุ่งนี้พอดีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับกลุ่มผู้ถือบัตรประชาชนด้วยที่ลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนได้ใช้เงินทางบัตรประชาชนนะครับคือกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์นั้นจะได้เงินอีก 1,000 พรุ่งนี้แล้วก็ครบ 7,000 แล้วนะครับ แต่ที่ว่าโครงการเราชนะยังไม่จบเพราะอะไรครับเพราะกลุ่ม ที่ยังไม่ได้เงิน จะยังมีการเติมเงินให้ทางบัตรประชาชนอีก1ล็อตใหญ่ๆอยู่โครงการเราชนะจึงยังไม่จบครับ อีก1ล็อตใหญ่ๆเนี่ยจะเติมเงินเข้าบัตรประชาชนในวันที่ 9 เมษายน 2564 นะครับ เพราะฉะนั้น กลุ่มที่จะได้เงินในวันที่ 9 เมษายน 2564 นี้ขณะนี้เขายังเปิดให้ลงทะเบียนอยู่ยังลงทะเบียนไม่จบนะครับ ใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็ดี หรือ ใคร ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเราชนะมาก่อนก็ดีแต่นึกอยากจะได้เงินอยู่ก็ติดต่อลงทะเบียนได้ที่ธนาคารธกส.ออมสินกรุงไทยนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปใบเดียว หมดเขตพรุ่งนี้นะครับ 26 มีนาคมหมดเขตการลงทะเบียนนี่แหละครับที่ยังไม่จบเพราะยังมีกลุ่มนี้ยังลงทะเบียนได้อยู่ถึงวันพรุ่งนี้ 26 มีนาคมซึ่งกลุ่มที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 8 มีนาคมถึง 26 มีนาคม ที่ธนาคารธกส.ออมสินกรุงไทยนี้ นะครับ เขาก็จะประกาศผลวันที่ 5 เมษายน ตรวจสอบสิทธิ์ได้ใครได้รับสิทธิ์ 9 เมษายนรับล็อตใหญ่ๆ 7,000 ครั้งเดียวไปเลยนี่สาเหตุที่โครงการเราชนะยังไม่จบเพราะยังจ่ายเงินไม่ครบยังจะจ่ายเงินให้กับกลุ่มที่กำลังจะลงทะเบียนอยู่และจะหมดเขตการลงทะเบียนพรุ่งนี้ 26 มีนาคมนี่แหละครับจึงโครงการยังไม่จบนะครับ ส่วน ส่วนกลุ่มนี้จบกลุ่มที่ได้เงินพรุ่งนี้จบคือได้เงินทางบัตรประชาชนครบทุกครั้งแล้ว ก็จะกลายเป็น 7,000 ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะจบเหลือแต่การใช้เงินหมดเขตการใช้เงิน31 พฤษภาคม 64 ครับ สวัสดีครับ